สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องที่จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับข้อเสียล้วนๆของ เอ ดี วี ที่เพื่อนๆกำลังจะตัดสินใจซื้อหรือว่าซื้อมาแล้วมันขัดใจขัดหูขัดตาตรงไหน เรามาคุยกันในคลิปนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปมาเรื่อยๆเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเข้าประเด็นเลย เมื่อวันที่สี่ธันวาที่ผ่านมานะครับ ก็ผ่านมาหลายวันแล้ววันนี้วันที่สิบห้า อ่าผมได้ไปโพสต์ หัวข้อหนึ่งในกลุ่ม ADV สามห้าศูนย์ Club Thailand นะครับ ก็คือ อยากทราบข้อเสียของ เอ ดี วี ของพี่ๆเพื่อนๆ คนละหนึ่งข้อนะครับ จะไปสรุปทำคลิป ในส่วนข้อเสียสำหรับผมเนี่ย ส่วนตัวเองเนี่ย คือ <coughs> เวลาเราขับลุยทรายอะไรแบบเนี้ย แล้วทรายมันจะดีดขึ้นมาบน แผงคอ ถ้าจังหวะที่เราไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ หรือว่าเราเปิดเปิดหน้ากากอยู่ เปิดชิลอยู่เนี่ย แม่งกระเด็นเข้ามาที่ลูกตานะครับ มันเป็นอะไรที่แบบ หงุดหงิด ถือว่าหงุดหงิดอยู่ครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาเข้าคำถามกันเลย ก็มีคนแสดงความคิดเห็นกันค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาปรับเป็นความคิดเห็นทั้งหมด อ่าเริ่มแรกมาเลยนะครับ เอ่อผมขออนุญาตไม่อ่านชื่อเลยกันนะครับ เพราะว่าบางทีแต่ผมอ่านผิดอ่านถูกเดี๋ยวมันจะไม่ดีนะครับ เอ่อสำหรับคอมเมนต์แรกก็คือข้อเสียในย้ายพูดนึกไม่ออกจริง ข้อดีเพียบ โอเค อันนี้ก็จะเข้าขั้นอวยสักหน่อย หรือว่าประชดก็ไม่รู้ <laughs> อ่าแล้วส่วนที่เป็นคำถามแบบนี้นะครับ ผมขออนุญาตยังไม่อ่านก่อนนะครับ คำถามผมข้ามไปก่อนนะ ขออภัยด้วยนะครับ เอ่อโช้คดังเอียดเอียด แต่ตอนนี้หายแล้ว น่าจะเป็นที่ระบบน้ำมันบางคันแตกซึมก็มี เอ่อผมก็เคยเห็นนะครับที่มีโช้ครั่วซึม แต่ส่วนใหญ่จะเห็นที่โช้คหลัง ส่วนที่ดังเอียดเอียดเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า มันเป็นที่โช้คหรือเปล่า แต่ของผมเอง คือใช้มาแป๊บหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนเป็นเป็นเออร์ลิน ก็เลยไม่ไม่ทราบว่าโช้คเดิมมันเป็นไหม ยังไงถ้าเพื่อนๆเป็นกันหลายคนก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันดูนะครับ ส่วนคอมเมนต์ต่อไปก็เวลาทำความเร็วหลังส่ายครับ อืม ความเร็วนี้ก็คือผมเคยไปดูแล้วก็คือเขาเขาวิ่งประมาณ ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบ อ่ะ ก็คือ เออมันก็เร็วนะ แต่ เท่าที่ผมได้ลองพิจารณาโดย ด้วยความรู้ส่วนตัวก็คือ อาจจะ ไม่เหมาะกับรถทรงแบบเรา เพราะเราเกิดมาเป็นทัวริงครับ ถ้าเอาไปทำเลสซิ่งหรือว่าไปใช้ที่มันแรงขึ้นเนี่ย มันก็น่าจะมีผลข้างเคียง อันนี้ผมแก้ไม่ถูกเลย แล้วก็ไม่รู้จะให้ความเห็นยังไงนะครับ ผมว่าลองปรับโช้คให้มันแข็งขึ้นทั้งหน้าและหลังมันน่าจะดูดถนนดีกว่าเดิม ยังไงก็ลองดูนะครับสำหรับอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นข้อเสียสำหรับคนที่แต่งแรงมากกว่า อ่า ต่อไป นี่มี มีรายละเอียดเยอะนะครับ เพื่อนๆลองเข้าไปดูแล้วกัน <coughs> ต่อไป ถังน้ำมันอยู่ลึกทำให้เด็กปั๊มที่ไม่ค่อยระวังชอบทำกระแทก ไม่ก็น้ำมันกระชอกก่อนเข้ารูเติม <coughs> อันนี้ก็มีทั้ง ทั้งนิสัยคนแล้วก็ทั้งเรื่องการออกแบบของรถ ถ้าจะให้มันเป็นข้อเสียเลย ผมว่ามันก็ยังไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับ นอกจากเราจะบอกเด็กปั๊มว่าเออช่วยระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าหลุมมันอยู่ลึก แต่บางทีถ้าผมไปไปจอดเติมน้ำมันผมจะลงจากรถนะครับ แล้วก็เปิด จะไม่นั่งค่อมอยู่บนรถ เพราะว่าบางทีเขาต้องเอามือเข้ามาในหว่างขาเรา มันเสียว คอมเมนต์ต่อไป ขาตั้งคู่อ่อน ตกหลุมดัง ตกหลุมเด้งปักปัก ก็มีส่วนเป็นไปได้แต่ของผมไม่ค่อยเป็น ไม่รู้เพราะมันฝืดหรืออะไร ลองเพื่อนๆที่มีอาจจะเจอเหตุการณ์เดียวกันลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ <coughs> ข้อเสียต่อไป คนนั่งซ้อนบอกว่าพักเท้าไม่ค่อยสบาย ขาตั้งข้างสีปูด ไฟหน้ามุมค่อนข้างแคบ แล้วก็ตั้งมาซะสูง ช่องเก็บของหน้าล็อกไม่ได้ ลุ้นหมุดชามขาด อันนี้ผมเห็นด้วยทุกข้อนะครับ ยกเว้นข้อหนึ่ง อ่า ข้อหนึ่งนี้คนซ้อนน่าจะมีปัญหาเรื่องขายาวไปขาสั้นไปหรือว่าไม่พอดีต่อก้นตัวเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของบุคคลไป ส่วนขาตั้งนี้ก็เห็นผมเห็นบางคันก็ก็มีครับ บางทีเราไปจอด เราไปจอดตากแดดตากน้ำ ฝนตกตากฝนอะไรเงี้ย มันก็เป็นสนิมแล้วก็มันจะดันสีปูดขึ้นมาก็เป็นไปได้นะครับ ส่วนไฟหน้าเนี่ย มุมค่อนข้างแคบ โอเค อันนี้ผมเห็นด้วยนะครับ เพราะว่ามันแคบจริง แล้วก็ตั้งมาซะสูง ในส่วนรถของผมก็คือขนาดโหลดข้างหน้ามาสองนิ้วครึ่งแล้วก็ยัง ก็ยังสูงอยู่ ส่วนช่องเก็บของหน้าล็อกไม่ได้เนี่ย ก็เป็นปัญหา แต่ว่าก็ไม่ได้ใหญ่มาก ก็พยายามอย่าเก็บของมีค่านะครับ ส่วนหมุดชามเนี่ยผมก็ลุ้น ตอนนี้ก็ยังลุ้นอยู่ เพราะว่าตอนนี้ก็เกือบเกือบจะ ห้าพัน โลได้แล้ว ก็ยังลุ้นอยู่ว่ามันจะขาดเมื่อไหร่ แต่ผมก็จะไม่รอให้มันขาดหรอก ก็ว่าจะไปทำอยู่เหมือนกันนะครับ ไปย้ำหรือว่าจะไปเจาะเป็นหมุดเพิ่มเข้าไป คอมเมนต์ต่อไป อืด บวกกินน้ำมัน อันนี้ผมไม่เคยเจอคนบ่นว่าอืด ส่วนตัวผมคิดว่าเขาอาจจะหมายถึง เอ่อ เขาอาจจะวิ่งเป็น วิ่งเป็นทัวริงใช่ไหม แล้วก็ชิวสูงดันลมอะไรเงี้ย เพราะว่าเวลาเราขับดันลมอะ มันก็จะอาจจะรู้สึกอืดก็เป็นไปได้ มันก็ทำให้กินน้ำมันเข้าไปด้วย แต่ส่วนตัวผมวิ่ง ถ้า อย่างนี้ใช่ไหมครับ ไม่โม้ ซัดจะจัดมี ยี่สิบถึงยี่สิบสอง โลลิตร ผมก็ซัดจัดจัด ก็ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบหก กิโลลิตรนะครับ ก็ถ้าจะให้บอกแบบแมนๆไม่โม้เหมือนกัน เพราะว่ารถผมก็ค่อนข้างจะใช้งานหนักหน่วงอยู่เหมือนกัน ถ้าต่ำสุดเลยที่ผมเคยเห็นก็คือ ยี่สิบห้า ไม่เกินนี้แล้วไม่ลงมาจากนี้เลย ก็น่าจะไล่เลี่ยกันครับ แต่ถ้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง เนี่ยโห ต้องแบบ ไม่รู้เลยว่าเขาขับยังไงนะครับ อาจจะขับขึ้นเขาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ลอง ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ แล้วก็มีค่อนข้างจะมีคนมาคอมเมนต์เยอะต่อแถวมาเรื่อยๆนะ ลอง ลองเข้าไปอ่านดูนะครับเพื่อนๆในกลุ่ม <coughs> ขออภัยด้วยครับ พอดีเสียงผม ผมไม่ค่อยสบาย อาจจะพูดเหมือนคนไม่มีจมูกสักหน่อย เอ่อ เขาคอมเมนต์ต่อไป เข็นหนักของแต่งแพง ทำแรงยาก ช่วงล่างดี ไฟหน้าไม่ค่อยสว่าง โอเค เข็นหนักก็ ก็ลด หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า โลครับ เข็นก็ ส่วนตัวผมก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่ ของแต่งแพงอันนี้ก็ตาม ตามปัจจัยที่ทุกคนมีอยู่นะครับ ทำแรงยาก อันนี้ก็เหมือนข้อสองเลยครับ ตามตัง มันแรงตามตังครับ ช่วงล่างดีอันนี้ผมเห็นด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไฟหน้าไม่ค่อยสว่างเนี่ยอีกแล้วนะครับ มีคอมเมนต์นี้เรื่องไฟหน้านะครับ อย่างอื่นก็ ก็ตามที่เพื่อนๆได้เห็นกันไป คอมเมนต์ต่อไปรอคิวนานมีสีให้เลือกสามสีเอง อืม อันนี้ก็เป็นเรื่องของผู้ผลิตนะครับ เป็นการตลาดของเขา บังคับให้เราต้องรอ รออย่างใจจดใจจ่อ ใจจอ มีสีเลือกน้อย มีสีอะไรสีแดง สีเทา สีดำ สามสี แล้วก็มีรู้สึกจะเป็นสีเทาสีเดียวใช่ไหมครับ ที่เป็นสีเงา แปลกไหม แปลกนะ คอมเมนต์ต่อไปล้างยากครับ ซอกเยอะ เอา โอเค ล้างยากครับ ซอกเยอะ อันนี้นี่ผมเห็นด้วยเลย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ผมล้างรถหนึ่งทีนี่ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาที และก็ยังไม่สะอาดและไม่ละเอียด จุดที่มันยากคือเนี่ยครับ เพื่อนๆดูตามเมาส์ผมนะ ไอ้พวกซอกพวกนี้แหละ บางทีใช้ผ้าใช้ฟองน้ำเนี่ยมันเข้าไปไม่ถึง ผมก็เลยปรับเปลี่ยนมาผมมีแปรงเล็กๆอยู่ แล้วก็ใช้ลมเป่าให้น้ำมันออกมาไหมครับ เดี๋ยวเป็นมันจะเป็นสนิมเข้าไปอีก ผมมีคลิปล้างรถอยู่นะ เพื่อนๆลองไปดูแล้วกัน คลิปล้างรถได้ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าวิวแล้ว ขอบคุณมากด้วยครับที่ไปชมกันนะครับ คอมเมนต์ต่อไป ไม่รู้รับเป็นข้อเสียไหม ไฟหน้าตอนกลางคืนไม่สะใจเท่าไหร่ โอเค อันนี้ก็ประมาณ สามสี่ ท่านแล้วนะครับ เรื่องไฟหน้า ชิวหน้าปรับสูงสุดแล้วแต่ลมมันยังฉลับเข้าช่วงหัวอยู่ ส่วนชิวความสูงชิวเนี่ย ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นระดับบุคคล เพราะว่าผมก็ไม่ได้ตัวสูง ก็ถือว่าลมมันก็ยังผ่านหัวไปได้สบาย แต่ถ้าถ้าเจ้าของคอมเมนต์เป็นคนที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยต้องทำใจแล้วครับ เพราะว่าเราสูงเกินไป ระยะใต้ท้องรถยังถือว่าเตี้ยไปหากต้องสู้กับหลุมหรือพื้นที่สูงต่ำก็ขูดเลย เอ่อ เรื่องนี้ผม ผมว่าของผมก็ยังสูงอยู่นะ ขนาดว่าผมโหลดหน้ามาสองนิ้วครึ่ง โช้คหลังเป็น สี่ร้อย มิล ที่ทางเข้าบ้านผมเนี่ยมันก็มีลูกระนาดลูกอะไรอยู่นะ มันก็ไม่ติดนะครับ ซ้อนสองก็ไม่ติด เอ่อ นอกจากว่าหลุมมันจะโหด อาจจะไปขึ้นเขาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ เป็นทางลูกรังอันนี้ก็ ก็อาจจะไม่พอต้องสูงขึ้นนะครับ ก็ว่ากันไปตามสไตล์การขับรถของแต่ละคน คอมเมนต์ต่อไป เวลาติดไฟแดงต้องเขย่ง อ่า อันนี้ อันนี้เป็นที่คนนะครับ ไม่ได้เป็นที่รถ <laughs> ไฟใต้เบาะไม่มี อันนี้ผมก็เห็นควรว่าควรจะมีนะ ทางผู้ผลิตควรจะมีให้ แค่ไฟใต้เบาะเอง เอ่อ หน้าสั่นออกตัวสั่น มีอาการหน้าสั่น เสียงดังแก๊กแก๊กด้านหน้า อุณหภูมิหน้ารถไม่ตรง เอ่อ ผมพูดเรื่องหน้าสั่นก่อน หน้าสั่นเนี่ย ของผมไม่เป็น เพื่อนๆเป็นไหม แต่ผมไม่เป็น ถ้าใครเป็นก็ลองมาคุยกันว่าทำไมมันถึงสั่น ออกตัวสั่น เอ่อ ผมก็ออกตัวสั่นครับตอนนี้ แต่เพราะว่า <coughs> เราไม่ได้เป่าฝุ่นใน ในแข้งเลย เพื่อนๆลองเอามาเป่าดูแล้วก็ขัดหน้าคลัตช์ให้มันจับดีขึ้นเนี่ย มันก็จะไม่สั่นนะครับ เมื่อก่อนผมขับ Forza สามร้อย ก็มันก็มีอาการเนี้ยเหมือนกัน ผมถอดมาล้างชุดข้างก็ปกติเหมือนเดิมเลย เสียงดังแก๊กๆนี่ไม่ทราบจริงๆ อุณหภูมิหน้ารถไม่ตรง ไอ้อุณหภูมิเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นอุณหภูมิภายนอกรถใช่ไหมครับ ผมไม่รู้ว่าเขาจะจับอุณหภูมินอกรถทำไมเนาะ แต่ก็เหมือนว่าเราไปวิ่ง วิ่งทางหนาวทางร้อนอย่างนี้หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเพื่อนๆลองมาคุยกันหน่อย เรื่องประเด็นนี้ ปุ่มแตรก็ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ ปุ่มแตรเป็นอะไรที่ต้องใช้ความชำนาญส่วนบุคคล คอมเมนต์ต่อไปแน่ ตุ่มปุ่มแตรเล็ก ก็ถือว่าหัวข้อใหญ่ๆก็จะมี ไฟหน้าไม่สว่างนะครับ แล้วก็ปุ่มแตรเล็ก ในการเป็นข้อเสียที่ทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่ามันควรจะเป็น แบบนี้ ก็คลิปนี้ก็ เพื่อนๆที่กำลังจะกำลังจะซื้อนะ อาจจะตัดสินใจได้ว่ารับข้อเสียได้ไหม หรือว่าเรารับไม่ได้ จะไปฟอร์ซ่าหรือจะไปอะไรก็แล้วแต่ลองดูนะครับ แต่สำหรับผมก็คือ รูปลักษณ์หน้าตาแบบนี้ กับราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน กว่าบาท ถ้าร้านไม่บวก กับเหลี่ยมมุมแบบนี้ โช้คอัพ upside down แบบนี้ กับความสูงเดิมๆที่มันสูงสูง เอาไว้วิ่ง touring ขับสบายสบาย เพื่อนๆรับได้ไหม ก็ถ้ารับได้ก็จ่ายเงิน ทำสัญญา ซื้อสดเงินผ่อนก็ว่ากันไปนะครับ ตามเพื่อนๆสะดวก สำหรับเพื่อนๆที่เป็นเพื่อนๆคนใหม่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ขอรบกวนกดติดตามหรือว่ากดกระดิ่ง กดแชร์ กดไลค์อะไรของเพื่อนก็ให้เป็นกำลังใจของผมด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปอะไรแบบนี้มาบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะมี ไปรีวิวฟอร์ซ่าตัวแรงนะครับ ของนครศรีธรรมราชอยู่โซนหัวถนนนะครับ หนึ่งคัน แล้วก็จะมี ไป วี เอส กันระหว่าง ADV350 กับน้องเล็กอย่าง พี ซี เอ็กซ์ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ว่าความแตกต่างกับไซส์ราคาการขับขี่ของแต่งของอะไรเงี้ย มันเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยไปดูในคลิปกัน ช่วงนี้นครศรีธรรมราชฝนตกหนักนะครับ เพื่อนๆที่อยู่นครศรีธรรมราชก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่านอกพื้นที่ของผมก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ